เอานี่ลูกชุบไม่ใช่เหรอครับไหนกินโชว์กล้องสักทีหนึ่ง
กินนะครับ ไม่ใช่พริกนี่สีเหมือนลูกชุบโอเคยอมรับ
ถ้าคุณคิดว่าการทำอาหารด้วยตัวเองเป็นเรื่องยาก เชฟคนนี้จะทำเรื่องยากให้เป็นเรื่องง่ายจนทุกคนทำได้ กับอร่อยมักง่าย GoShitKitchen
ครับสวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการอร่อยมักง่าย GoShitKitchen นะครับวันนี้นะครับเราจะกลับมาอยู่ในซีรีส์ แร้นแค้น The Series ปลากระพงอีกตอนหนึ่งนะครับผมตอนที่แล้วเราทำไปแล้วนะครับเป็นเมนู Egg Drop นะครับ วันนี้เราจะมาทำกลับมาสู่อาหารไทยแล้วทำง่ายสำหรับพี่นะทำง่ายนะครับนั่นก็คือฉู่ฉี่ปลากระป๋อง ฉู่ฉี่ปลากระป๋องนะครับผมก็เดี๋ยวเราจะเริ่มทำกันเลยนะครับผมสำหรับอัตราส่วนแล้วก็วัตถุดิบทั้งหมดเราจะขึ้นไว้ตรงนี้ครับ มองหน้าเชฟแล้วก็มองวัตถุดิบนะครับ จดเสร็จแล้วเตรียมทำ เรามาทำขั้นตอนแรกเลยนะครับเราจะทำการเคี่ยวเครื่องแกงกับกะทินะครับเราตามมาดูที่หน้าเตาเลยนะครับกะทิกล่องผมใช้ 250 ml นะครับแต่ใส่ไปก่อนสักครึ่งนึง นะเราจะทำการเคี่ยวกะทินะครับให้ละลาย ใช้กะทิประมาณ2ช้อนโต๊ะนะครับ เราใช้ไฟกลางไฟอ่อนเคี่ยวไปนะครับเดี๋ยวให้พอมันเริ่มร้อนเราจะลดมันไฟอ่อนนะครับ ครับผม
ผมว่าอย่างหลายหลายคนเนี่ย ที่คิดจะทำอาหารเนี่ยได้ยินคำว่าฉู่ฉี่แล้ว คุณต้องคิดว่ามันยากแน่เลย
โอ้
ผมว่า เมนูนี้ยากไปไหมสำหรับมือใหม่อะครับ
โหพี่บอกเลยนะน้องเนสถ้าน้องดูตั้งแต่ต้นจนจบของคลิปนี้เนี่ยฉู่ฉี่ไม่มีอะไรเลย หลักสำคัญของการทำแกงกะทินะครับคือ ตรงจุดที่เราละลายเครื่องแกงนะครับแล้วก็เคี่ยวไปกับกะทิช้าๆนะครับ ตรงนี้อร่อยไม่อร่อยเนี่ยเราก็ต้องค่อยๆคุมไฟมันนะฮะไม่ให้ไฟแรงนะครับไม่ให้กะทิแตกมันในช่วงแรก เราต้องทำให้เครื่องแกงเนี่ยแตกละเอียดก่อนนะครับกับน้ำกะทิแล้วก็ผัดไปเรื่อยๆจนเป็นเนื้อเดียวกันแล้วเราค่อยเร่งไฟ ตรงนี้ทำตรงนี้ย่างนิดเดียวนอกนั้นใส่เนื้อสัตว์ตุ้มตามตุ้มตามเสร็จ นะโดยยิ่งเป็นปลากระป๋องด้วยนะปลากระป๋องมันสุกของมันอยู่แล้วอะ เนี่ยทำเครื่องแกงให้แบบหอมอร่อยจบซึ่งมันไม่มีอะไรเราจะต้องใจเย็นขั้นตอนนี้ใจเย็นแล้วก็เฝ้ามันคนมันเรื่อยๆ นะผัดไปเรื่อยๆเห็นไหม เอาไว้เครื่องแกงละลายนะครับ พอเครื่องแกงละลายแล้วเราก็เติมน้ำตาล ใช้น้ำตาลประมาณ1ช้อนโต๊ะ
ถ้าอย่างแบบพวกแกงกะทิแกงอะไรเชฟชอบเมนูไหนมากสุดครับ
พี่เหรอพี่ชอบกินพวก แกงกะทิเนี่ยแหละกับพวกฟักทองอะไรอย่างเงี้ย นะพวกนั้นถ้าใส่ฟักทองไปด้วยโอ้อร่อย แล้วเราเริ่มขึ้นเป็นไฟกลางนะครับ ให้กลิ่นมันเริ่มหอมนะแล้วให้เดือดเบาๆอย่าให้เดือดแรงนะครับ ถ้าเดือดแรงเนี่ยมันจะแตกมันแล้วกลิ่นของเครื่องแกงจะออกมาแรงเกินทำให้แบบว่ารสชาติ กลิ่นที่ควรจะอยู่ในตัวน้ำแกงตัวน้ำกะทิหายไปนะครับแต่ถ้าเราทำให้มันเดือดแบบเบาๆ มันจะทำให้เครื่องแกงสุกด้วยความร้อนของกะทิแล้วกะทิก็จะเก็บความหอมของเครื่องแกงไว้นี่เป็นเทคนิคเลยนะครับ เนี่ยพอเริ่มเดือดอย่างเงี้ย ประมาณนาทีหนึ่งพอละแล้วเราจะเติมน้ำกะทิเพิ่มเข้าไปนะครับตอนนี้ ได้ละบัวเครื่องแกงได้ละ ที่จะเติม กะทิที่เหลือครึ่งลงไป แล้วก็คนให้มันเป็นเนื้อเดียวกันนะครับ แล้วเราก็จะชิมกันนะฮะ ที่ชิมเพราะอะไรเราอยากรู้ว่าเครื่องแกงเนี่ยมันได้มาเค็มหวานอะไรยังไงแต่ว่าหวานเราเติมไปก่อนได้ไม่เป็นไรแต่ที่กลัวน่ากลัวคือเค็ม ชิมนะครับถ้าเค็มเราก็จะใส่น้ำปลาน้อย ขอน้ำปลานิดนึงพอ น้ำปลาคือตัวยืดหยุ่นนะมันขึ้นอยู่กับว่าปริมาณ ที่ นั่นเท่าไหร่สักสองจึ๊กพอ เห็นไหมแล้วแต่เราต้องใส่ตอนเดือดนะเห็นไหมเดือดบุ๋งๆแล้วก็ใส่ อย่าใส่ตอนที่มันไม่ร้อนตอนที่ไม่เดือดไม่งั้นมันจะขาว โอเค พอได้แล้วทำไง ปลาครับลงไปครับ ซอสนิดหน่อยได้ เร่งไฟเลยครับ ฉู่ฉี่เนี่ยที่เขาเรียกกันฉู่ฉี่เพราะอะไรเพราะว่าเวลาที่มันเดือดมันเป็นแกงขลุกขลิกประเภทหนึ่งมันจะดังเสียงชูชี่ชูชี่ชูชี่นะ พอเราลงปลาไปแล้วเนี่ย เราต้องการให้น้ำซอสมะเขือเทศที่อยู่ปลากระป๋องหลุดด้วย เราก็เร่งไฟมานิดนึงนะครับ ได้ละทีนี้ เราก็จะเอาใบมะกรูดฉีกเข้าไปนะ เบาไฟพอมันเดือดมากเราก็เบาไฟ นะฮะเสร็จแล้ว ตัวแกงเสร็จแล้ว ง่ายไหม เนี่ยเสร็จแล้ว เดี๋ยวที่เหลือเราจะมาทำกะทิสำหรับราด อันนี้เราก็ใช้กะทิเหมือนเดิมนะอันนี้เป็นกะทิขวดคนละยี่ห้อกันไม่เป็นใช้ยี่ห้อไหนก็ได้อันนี้มันเหลือติดไว้ใส่ประมาณสัก100 ml นะ
แต่ถ้าใครอยากได้กะทิเข้ามาอยู่ในรายการ
ทำไมครับ
สามารถติดต่อได้ที่เบอร์ข้างล่างนี้เลยนะครับ
อ๋อ ขายของมาน้องเบอร์ตรงนี้นะเบอร์ตรงนี้
เก่งมาก
น่ารักจริงๆน้อง จะใส่เกลือกับน้ำตาลนะแต่พี่เนี่ย แกงเนี่ยมันเค็มละเราใส่แต่น้ำตาลเดียวพอนิดเดียว เราเคี่ยวแป๊บหนึ่งนะครับให้กะทิมันงวดนะ
งวดนี่
ใส่เกลือนิดนึง
งวดเท่าไหร่ครับพี่
ฮะ
งวดเท่าไหร่ฮะ
งวดนี้โดนแดกครับ <laughs> โดนสลากกินแบ่งรัฐบาลแดก
รัฐบาลไม่แบ่งกูเลยครับ
ใส่เกลือน้ำตาลนะครับน้ำตาลเกลือนิดเดียวพอมันเค็มแล้ว ต้องการให้เกลือปรับสมดุลของรสชาติน้ำตาลที่ใส่มามันจะได้ไม่หวานโดดนะ โอเคเสร็จแล้ว เสร็จแล้ว เรามารวมร่างกันเลยดีกว่า ครับ เดี๋ยวเราจะมารวมร่างกันเดี๋ยวก่อนหน้านี้เดี๋ยวเราจะมาซอยพริกกับซอยใบมะกรูดก่อนนะครับผมเนี่ยพริก
เอานี่ลูกชุบไม่ใช่เหรอครับแต่กินโชว์กล้องสักทีนึง
กินนะครับ ไม่ใช่พริกนี่สีเหมือนลูกชุบนะโอเคยอมรับ นะเอาไส้ออกก่อนนะครับ
เม็ดพริกกระจุยกระจายมากพี่ขอไปทำพริกทอดนะพี่
เอาแค่ใช้เล็กนิดหน่อยพอครึ่งลูกก็พอครับ เพื่อความสวยงามนะฮะ ซอยพริกนะครับ ซอยนะครับ มือไปอย่างเดียวนะครับเอวไม่ต้องนะครับ ตอนก่อนน้องๆบ่นมานะครับมีผู้ชมบ่นมาฮะ พริก แล้วก็ใบมะกรูด อย่าลืมนะครับเอาตรงกลางออกก่อนเนาะ ก็พับม้วน เอาแบบเป็นเส้นๆละเอียดเลยครับประมาณสักมิลนึงอะไรเงี้ย น้องโก้จะเล่นมุกอะไรหรือเปล่า
ถ้าอย่างนี้ซอยละเอียดซอยหยาบเป็นไงครับ
ซอยหยาบนะครับเวลาซอยไปเฮ้ยมึงอ่ะหยาบไหม
หยาบปาก
บอกไปเลยครับว่าหยาบเท่านิสัย
เลือกปลา ชิ้นเล็กๆไว้ ชิ้นริมๆ
นี่คือที่มาของคำว่าช้อนแกงป่ะครับ
ทำไมครับ ยังไงฮะพี่ไม่รู้
ตักแกงหรือเปล่า
พี่ไม่รู้ตักแกงอะแต่ถ้าพี่อยากนะน้องๆอยากแกงพี่อย่าทำนะสงสารพี่เถอะ พี่แชมป์เป็นคนน่ารัก นาทีนี้ได้ข้าวสวยร้อนๆนะ พอคุณเอ้ย พอคุณเอ้ย กะทินะครับผม ขอแกง เสร็จแล้วครับ จบแล้วครับ กับเมนู ฉู่ฉี่ปลากระพง สำหรับคนที่ชอบรายการนี้นะครับดูจากตั้งแต่ต้นจนจบเพราะว่าอาหารและเชฟนะครับ สามารถกดติดตามได้ตรงนี้นะครับสำหรับคนที่เข้ามาดูใหม่นะครับถ้าใครชอบดูแล้วชอบดูกี่ที่ก็ชอบกดไลค์ได้นะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube Instagram นะครับตอนนี้เรามี TikTok ก็ด้วยแล้วก็มี Twitter นะครับติดตามได้ทุกช่องทางนะครับ ถ้าเจอหน้าเชฟข้างนอกที่ไหน อย่าเอามีดมาสับนะครับสับตะไคร้นะครับบอกเชฟน่ารักจังเลยทำอาหารอร่อยจังขอบคุณครับขอบคุณครับผม ไม่มีอะไรแล้ว ขอจากลาไปแต่เพียงเท่านี้เพื่อกินครับอร่อยครับ ทิ้งหน่อยหนึ่ง ไปครับ
และทั้งหมดคือความมักง่ายของเชฟที่ควรลอกเลียนแบบ ไม่เข้าใจตรงไหนถามเชฟได้ทุกช่องทางเลยนะจ๊ะ พบกันใหม่เมื่อเชฟคิดเมนูออก สวัสดีครับ
เยี่ยมมีน้อยเลย
กลัวไม่มีคอนเทนต์เหรอวะ
เฮ้ยวางแล้วมันไหลเองเว้ย
ไข่ไก่แล้วครับท่าน ขอสักหนึ่งคำให้พี่แคมครับ ครับ
ไม่ต้องปรุงไม่ต้องกินแล้วไข่เจียวหมดอารมณ์